ต้านไม่ไหว ลูกยางสาวไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซตเปิดหัวสัปดาห์สาม ผล volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม นัดแรกระหว่าง volleyball หญิงทีมชาติไทยพบทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิยหกสิบหก ที่ผ่านมาวันนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนาม หก คนแรกประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ พรพันธ์เกิดปราด และชัชชุออน โมกศรี ผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยสู้เต็มที่แต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของสาวแดนกังหันลมไม่ไหวพ่ายไป สาม เซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด สิบแปด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ยี่สิบห้าสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติตุรกีอันดับ หก ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที